สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ก็ได้นำสาระน่ารู้ เคล็ดลับสุขภาพนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านต้องรู้จักกับผักพื้นบ้าน ริมรั้วกินได้ ที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งผักเหล่านี้มีมากมายหลายชนิด และในสมัยก่อนมักหาทานได้ทั่วไป เวลาจะทำอาหารทีต้องเรียกให้คนในบ้านลงไปเก็บผักนำมาทานคู่กับอาหารอยู่เสมอ เรียกว่าขาดไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าผักแต่ละชนิดนั้นมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายอย่างมากมายค่ะ และผักพื้นบ้านที่นำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนี้ ล้วนแล้วแต่อุดมไปด้วยประโยชน์ แถมยังสามารถช่วยป้องกันโรค ยับยั้งและต่อต้านโรคร้ายอย่างมะเร็ง และโรคอื่นๆได้ด้วย ซึ่งมีอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ 6 ผักพื้นบ้าน ทานทุกวัน ต้านมะเร็ง ป้องกันโรคภัย สุขภาพดี ผักต้านมะเร็งต้นที่ 6 มะระขี้นก มะระขี้นก มะระหนู ผักไทร ผักไห่ ถือเป็นผักพื้นบ้าน เป็นไม้เถาเลื้อย พาดพันตามต้นไม้ หรือตามค้าง ริมรั้ว มีใบคล้ายกับใบแตงโม แต่จะมีขนาดเล็กกว่า ผลเป็นรูปกระสวย มีผิวขรุขระ แล้วมีปุ่มยื่นออกมา ผลอ่อนจะมีสีเขียว ผลสุกสีเหลืองส้ม แล้วก็เป็นผักที่นกชอบมาทาน และถ่ายเมล็ดไว้ตามสถานที่ต่างๆ มะระขี้นกนั้นนะคะ นิยมนำใบอ่อน ยอดอ่อน และผลอ่อนมารับประทานค่ะ ไม่ว่าจะนำมานึ่งหรือลวกให้สุก รับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาทู น้ำพริกตาแดง ใช้เป็นส่วนผสมของแกงแค หรือคั่วแค แกงจืดมะระ พะแนง น่ารับประทานมากเลยค่ะ มะระขี้นกนี้นะคะ มีรสค่อนข้างขมกว่ามะระจีนค่ะ เรียกว่าสายขม หรือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนั้นชอบรับประทานค่ะ นอกจากจะมีรสชาติอร่อยแล้วนะคะ เมื่อนำไปประกอบอาหาร มะระขี้นกนั้นยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยค่ะ ช่วยต้านมะเร็ง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ เสริมการเผาผลาญน้ำตาล แก้เบาหวานและเป็นยาระบาย รักษาอาการกรดไหลย้อน หรือแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยทำให้เจริญอาหาร บำรุงร่างกาย ช่วยแก้ไข้แก้ตัวร้อน ดับพิษร้อน แก้ปากเปื่อย เป็นขุม แล้วก็ยังช่วยบำรุงระดู แก้ริดสีดวงทวาร และเป็นยาธาตุได้ค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ การใช้มะระขี้นกรักษาอาการของโรคใด ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์แผนไทย หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเคร่งครัดค่ะ เพราะถ้าหากรับประทานมากจนเกินไป อาจจะมีอาการมึนงง ปวดศีรษะ ง่วงซึมเบื่ออาหาร ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องอืด คลื่นไส้อาเจียน บางรายอาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ผักต้านมะเร็ง ต้นที่ 5 ใบเหลียง ใบเหลียงผัดไข่ แกงเหลือง ทำห่อหมก ใส่แกงจืด แกงส้ม นำไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริก ใบสดกินพร้อมกับกับข้าว หรือขนมจีนน้ำยาที่มีรสเผ็ดจัดได้รสชาติอร่อยถูกปาก ใส่แกงไตปลา หรือกินกับกับข้าวรสชาติจัดจ้าน แล้วก็อีกสารพัดเมนู รสชาติอร่อย รสเลิศอย่าบอกใครใช่ไหมคะ ผักเหลียงหรือผักเมียง ลักษณะใบจะคล้ายกับใบต้นยางพาราค่ะ และเป็นผักพื้นบ้านสมุนไพรไทย เป็นผักที่มีรสจืด รสมัน ไม่ขม ไม่มีกลิ่น และเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะใบเหลียงนะคะ ยังอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน มีใยอาหาร มีแร่ธาตุและวิตามิน ช่วยต้านการเกิดอนุมูลอิสระ และช่วยยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็ง และเนื้องอก ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ค่ะ ใบเหลียงนั้นนะคะ มีวิตามิน A สูง ช่วยบำรุงสายตา ลดอาการตามัว มีวิตามิน B ช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะเป็นอัลไซเมอร์ หรือการที่จะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังทำให้เจริญอาหารและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง รวมถึงมีใยอาหารแล้วก็ไฟเบอร์สูง จึงช่วยป้องกันอาการท้องผูก หรือใช้แก้โรคท้องร่วง ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ค่ะ ผักต้านมะเร็ง ต้นที่ 4 ชะพลู ชะพลู ผักนางเลิศ ผักอีเลิศ ผักแค ผักปูนา หรือนมวา จัดเป็นผักพื้นบ้านที่นิยมนำมาประกอบอาหาร มีหลากหลายเมนู อาทิเช่น แกงคั่วไก่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู ไข่น้ำใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลู หรือเมี่ยงปลาเผา ผัดป่า แกงอ่อม หรือยำปลาทู แต่ละเมนูเรียกว่าคือที่สุดค่ะ นอกจากนั้นนะคะชะพลูยังเป็นยาสมุนไพรประจำบ้าน ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุ ขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับเสมหะได้ แล้วในใบชะพลูนั้นยังอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามิน A และธาตุแคลเซียมเป็นจำนวนมาก ทำให้บำรุงกระดูกและฟันแข็งแรง มีเบต้าแคโรทีนในปริมาณมาก ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยในการมองเห็น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน แก้โรคตาฟาง ช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยรักษาโรคเบาหวาน และรากชะพูนั้นเป็นหนึ่งในส่วนผสมของตำรับสมุนไพร พิกัดยาตรีสาร ซึ่งมีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต แก้คูดเสมหะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ ใบชะพลูนั้นหากรับประทานในปริมาณที่มาก หรือติดต่อกันเป็นเวลานาน แคลเซียมที่มีอยู่ในใบชะพลูจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ ดังนั้นหลังรับประทานควรดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อให้สารออกซาเลตเจือจาง และถูกขับออกทางปัสสาวะหรือให้ท่านรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ เพื่อป้องกันโรคนิ่ว แล้วเพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด และควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ผักต้านมะเร็งต้นที่ 3 เพกา เพกา หรือลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้า หรือหมากลิ้นช้าง มีลักษณะเป็นฝักสีเขียว ยาวประมาณ1ศอกเวลาทำอาหารไม่ว่าจะเป็นป่นลาบน้ำพริก ก็มักจะมีผักชนิดนี้อยู่คู่จานอยู่เสมอ รสชาติก็จะค่อนข้างขมเล็กน้อย ผู้สูงอายุผู้ใหญ่ชอบรับประทาน กลิ่นหอมของผักลิ้นฟ้า เวลาเผาไฟ โดยนำฝักเพกาไม่อ่อนไม่แก่ เอาไปเผาไฟให้เปลือกนอกไหม้ไฟ จนเนื้อข้างในสุกจากนั้นให้นำมาขูดเปลือกนอกที่ไหม้ไฟออก ก็จะเหลือแต่เนื้อเพกาที่สุกไฟ จากนั้นก็ให้ไปหั่นเป็นคำๆตามขวาง จิ้มกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า ราดกะทิ ซอยทำยำ หรือจะนำมาเป็นผักเมนูอาหารอีกหลากหลายเมนู นอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะ ยังถือเป็นผักที่อุดมไปด้วยสารพัดประโยชน์ เช่น ฝักอ่อนของเพกามีวิตามินซีสูงมาก แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านการป้องกันโรค ทำให้ไม่เจ็บป่วย ช่วยแก้หวัดบำรุงร่างกาย แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ได้ดี อีกทั้งยังช่วยลดการอักเสบ การแพ้ และเพกาเป็นผักใน4ชนิดที่มีฤทธิ์ต้านการก่อมะเร็งสูงสุด แล้วมีการวิจัยพบว่าสารสกัดจากผลหรือฝักของเพกาที่มีความเข้มข้นสูง มีฤทธิ์ต้านการสะสมของไขมันในเซลล์ไขมัน และยังมีสรรพคุณช่วยแก้ไอขับเสมหะ แก้ปวดข้อ แก้ปวดท้อง ช่วยทำให้เจริญอาหาร แก้อักเสบ ฟกช้ำ ช่วยสมานแผล และทาแก้ปวดฝี และอีกสารพัดประโยชน์เลยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทาน เพราะเพกามีฤทธิ์ร้อน และควรระวังในการใช้เพการ่วมกับยากลุ่มต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด เช่นแอสไพริน วาฟาริน สารสกัดแปะก๊วย ซึ่งเพกานั้นเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ แล้วก็เมล็ดแก่ของเพกานะคะ มีพิษห้ามรับประทานดิบๆค่ะ ผักต้านมะเร็ง ต้นที่2 ผักแพว ผักแพวนั้นจัดเป็นหนึ่งในผักพื้นบ้านที่หลายๆท่านต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือทางภาคเหนือ เพราะนิยมนำยอดอ่อนและใบอ่อนมาใช้ในการประกอบอาหาร ทานเป็นผักสด ใช้แกล้มกับอาหารที่มีรสจัด ใช้เป็นเครื่องเคียงของอาหารต่างๆ หรือนำมาหั่นเป็นฝอย ใช้คลุกเป็นเครื่องปรุงสด ประกอบอาหารประเภทลาบ ลู่ ตำซั่ว ก้อยกุ้งสด ข้าวยำ แกงส้ม ซุปหน่อไม้ ซึ่งผักแพวนั้นนะคะ มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า หอมจันทร์ ผักแพว จันโฉม หรือผักไผ่น้ำค่ะ ผักแพวนั้นเป็นผักที่มีรสชาติเผ็ดร้อนและปราในปากค่ะ เพราะสาเหตุนี้นะคะ เขาถึงมีสรรพคุณ มีฤทธิ์ขับลมในระบบทางเดินอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เป็นยาบำรุงเลือดลมของสตรี และต้านแบคทีเรีย มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระในตัวเอง นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกาย สร้างยีนที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระออกมา และช่วยในการชะลอวัย ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในเลือด เหมาะเป็นผักสมุนไพรในการลดความอ้วนได้ดี แถมมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา มีวิตามินซี แคลเซียม และธาตุเหล็กสูง ซึ่งมีส่วนประกอบในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง นอกจากนั้นผักแพวยังมีรายงานความสามารถในการจับกับโลหะหนัก นำสารพิษพวกโลหะหนักออกจากร่างกายได้ เพราะหากในร่างกายของคนเรามีโลหะหนักสะสมอยู่ในปริมาณมาก อาจจะมีผลต่อการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ รวมถึงมีฤทธิ์ป้องกันความเสื่อมของสมอง และปกป้องเซลล์สมองจากการถูกทำลายได้อีกด้วยค่ะ ผักต้านมะเร็ง ต้นที่ 1 ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กนั้นจัดเป็นผักพื้นบ้านที่เราสามารถรับประทานได้ทั่วไป นิยมนำมาแกง นำมาอ่อม โดยนำใบอ่อน ยอดอ่อนและดอกมารับประทาน มีรสขมเฝื่อน นอกจากจะนำมาทำเป็นอาหารแล้วนะคะ ประโยชน์ของใบขี้เหล็กนั้นมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ช่วยป้องกันหวัด แล้วก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้น อีกทั้งยังช่วยรักษาเบาหวาน ลดความดันโลหิตสูง ดอกของขี้เหล็กนั้นช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรในหลายๆด้าน เช่น ใช้แก้อาการท้องผูก บำรุงโลหิต บำรุงน้ำดี ทำให้เจริญอาหาร และยังช่วยกำจัดรังแค ทำความสะอาดเส้นผม ทำให้ผมชุ่มชื่นเงางาม นอกจากนี้ขี้เหล็กยังมีสารบาราคอน มีฤทธิ์ในการกล่อมประสาท และมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆ ทำให้นอนหลับสบาย แต่ก็ใช่ว่าจะได้ผลอย่างที่หลายๆท่านเข้าใจนะคะ เพราะในกระบวนการปรุงอาหารให้ปลอดภัยนั้น ต้องต้มน้ำทิ้งเสียก่อน เพื่อลดความขมแล้วก็ความเฝื่อน แล้วก็ทำให้ความเป็นพิษและฤทธิ์ดังกล่าวลดน้อยลงไปด้วยโทษของขี้เหล็กนั้นนะคะ การรับประทานขี้เหล็กในลักษณะที่นำใบขี้เหล็กไปตากแห้ง แล้วบรรจุเป็นเม็ด อาจทำให้เกิดการเสื่อม และการตายของเซลล์ตับ ทำให้เกิดโรคตับได้ ซึ่งการรับประทานขี้เหล็กอย่างปลอดภัย หรืออาจทำให้เกิดภาวะตับอักเสบ ทำให้เกิดโรคตับได้ ซึ่งการรับประทานขี้เหล็กอย่างปลอดภัยนั้น ต้องเลือกตั้งแต่ยอดอ่อนไปจนถึงใบขนาดกลาง จากนั้นให้นำไปต้มจนเดือด เทน้ำทิ้งสัก 2-3 น้ำ แล้วจึงค่อยนำมาปรุงอาหาร หรือนำไปทำเป็นยาค่ะ ซึ่งวิธีการแบบพื้นบ้านนี้จะช่วยฆ่าฤทธิ์และทำลายสารที่เป็นอันตรายต่อตับได้ แล้วก็ยังช่วยลดความขมลงได้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะรับประทานเป็นยาสมุนไพรเพื่อรักษาโรคใดๆก็ตาม โปรดปรึกษาแพทย์ประจำตัว แพทย์แผนไทยอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และผักพื้นบ้านไทยเหล่านี้ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยและเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก disthai.com และ medthai.com เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รักสุขภาพไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคล ผักพื้นบ้านไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ